สวัสดีค่ะ ก็อัปเดตคอกแม่จิงจิงนะคะเนาะทั้งสามตัวนะคะ เด็กผู้ชายทั้งสามตัวนะคะ ลูกสปิตเนาะก็น้องๆก็แข็งแรงดีอ้วนท้วนดีนะคะ ก็วันนี้ สิบเก้า วันนะคะเนาะก็โตอ้วนดีนะคะ ยังไม่ลืมตานะคะ ก็ปิๆมานิดนึงน่าจิกวันสองวันก็เต็มตาทุกตัวนะคะอ่าเดี๋ยวอุ้มไปดูทีละตัวนะคะ งอแงนิดนึงอ่าน้องตัวผู้นะคะ ตัวอ้วนเลยเนี่ยปิมานิดนึงแหละนะคะ เนาะ อ่าตัวที่สองนะคะ หนุ่มหล่อนะคะ อ่านี่นะคะ ตัวกลมเลยนะคะอืม กระจองงอแงนิดนึงอ่ะตัวที่สามนะคะน้องตัวผู้นะคะอ่านะคะหล่อเลยนะคะ ดูทำหน้าหิวนม แข็งแรงดีค่ะ กินนมแม่เก่งกันทั้งสามตัวนะคะ เด็กผู้ชายทั้งสามตัวนะคะสำหรับชุดนี้เนาะโอเค เดี๋ยวไงไว้อัปเดตให้ดูอีกทีเรื่อยๆนะคะ เด็กๆแข็งแรงกันดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ